สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันนะคะ คู่ระหว่าง Hyundai Hillstate ทีมของน้องมดวิภาวีสีทอง พบกับทีม IBK Antos นะคะ ทีมของพรพรรณเกิดปราดค่ะ ในลีกเกาหลีใต้ในแมตช์ล่าสุดค่ะ โดยผลปรากฏว่าทีม Hyundai นะคะ เจ้าบ้านเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซตค่ะ โดยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็เครียดทั้งสองทีมเลยนะคะ ดูจากหน้าผู้เล่นแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเกมที่พูดถึงถ้าใครชนะก็มีโอกาสได้เข้ารอบสุดท้ายสูงมากนะคะ ซึ่งถ้า IBK ชนะ IBK ก็จะกระโดดไปอยู่อันดับ สี่ นะคะ แทน จี เอส Caltex นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน จี เอส Caltex เพิ่งแพ้ Red Spark มา แต่ถ้า IBK แพ้แล้ว Hyundai ชนะ Hyundai ก็มีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นไปแทนที่ฮึงกุกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฮึงกุกยึดพื้นที่อันดับหนึ่งในตารางไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนักกีฬาในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจเล่นกันมากๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งสองทีมเล่นได้ดีมากๆเลย ได้ตามมาตรฐานของตัวเอง แต่ว่า Hyundai เนี่ยไม่มีน้องมดวิภาวีสีทองนะคะ วันนี้ก็เลยทำให้เกมของ Hyundai เนี่ยค่อนข้าง drop ลงไปสักนิดนึงนะคะ ส่วน IBK เองวันนี้ก็มีตัวของคิมฮีจินนะคะ ซึ่งคิมฮีจินเนี่ยเป็นตัวทีมชาติเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเป็นอดีตทีมชาตินะคะ เพราะปัจจุบันเธอไม่ได้เล่นแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอดีนะคะ แล้วก็วันนี้ฮีจินได้ลงมาเป็นตัวจริงด้วยนะคะ ก็ช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของเกม box เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าตัว middle block หลายๆตัวของ IBK วันนี้เนี่ยแผลงฤทธิ์ไม่ออกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมีอาเบอร์ครอมบีนะคะ ที่วันนี้ฟอร์มโอเคนะคะ สามารถทำแต้มให้กับทีมได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ อย่างเพียวซงจูเองวันนี้ก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้จะต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาสลับตำแหน่งกับเธอนะคะสำหรับทีม Hyundai ในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าในเซตแรกเนี่ยนะคะ จริงๆก็สู้ได้นะคะ ทีม Hyundai ก็สู้ได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะพลาดไปนิดนึงนะคะ ในช่วงท้ายเซต และอาจจะเป็นเพราะว่าทีม Hyundai เองเนี่ยไม่มีมดวิภาวีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีตัวทำแต้มหลักๆ ก็จะไปอยู่กับโมมาซะส่วนใหญ่นะคะในวันนี้ แต่พอ Hyundai เนี่ยเริ่มตั้งเกมได้เนี่ยสุดท้ายนะคะ ทีม Hyundai ก็สามารถเอาชนะไปได้นะคะในเซตที่ห้า เสียดายแทนทีม IBK มากๆเลยนะคะ เกือบจะชนะได้แล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ